น้ำสุดท้ายกันนะครับ กาแฟกันนะครับ ครีมาจัดเต็มครับเช้านี้สวยงาม สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ หัวกลมชงกาแฟครับเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันดีกว่าครับเราจะใช้หวดดริปนะครับในการดริปกาแฟผมต้มน้ำใบเอิร์กอาร์กแล้วก็เช้านี้ผมใช้กาแฟสด ภูลมโลนะครับเป็นกาแฟชาวบ้านออร์แกนิก โอเค มาทานกาแฟกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมตวงกาแฟก่อนนะครับ โอเคตวงกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาบดกันโอเคนะครับ ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับเป็นห่วงสุขภาพทุกท่านนะครับดูแลตัวเองด้วยหัวกลมชงกาแฟครับสักครู่ ดริปกาแฟกันนะครับ ครีมาจัดเต็มครับเช้านี้สวยงาม รอไว้30วิครับสักครู่ โอเค หลังจากผ่านน้ำ1ไป30วินะครับเรามาน้ำ2กัน โอเคครับรอกาแฟลงแล้วเราไปทานกาแฟกัน น้ำสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟ กาแฟภูลมโล หวดดริปและน้ำเอิร์กอาร์พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เก๊กนะครับสวัสดีครับ